ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับพ่อผมพี่ตองนะครับเชฟนกแก้วสายฟูดการกินไม่ได้ใจนะครับเมื่อนี้ก็มาในช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ หลังจากพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ความสนใจนะครับเอาน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปดนะครับ เมื่อเช้านี้ก็นำไปส่งให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ประมาณเกือบเกือบตันหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ว่าท่านได้ทำความสะอาดอีกนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดที่มารับเขาที่โรงสีนะครับสิได้ซิมพร้อมนะครับสิได้เอาเขาเมื่อมากินนะครับเมื่อซิมนะครับเพราะว่าสิเป็นน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดกับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับต้องขออภัยหลายๆนะครับ เอฟ ซี มานะครับ เขาก็ว่าท่านได้สีนะครับข้าไปส่งเขาก็เลยบ่บ่บ่ได้เอาให้นะครับเมื่อเมื่อนี้ได้แน่นอนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ อันนี้คือน่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือเบอร์สิบเจ็ดนะครับเมื่อนผู้ใดมานะครับ ได้กลับไปชิมหอมๆเลยนะครับอันนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ ได้กลับเอาไปชิมที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเม็ดเบอร์สิบเจ็ดนะครับนี่ครับ โอ้สีกับเลี้ยว นี่ครับ เม็ดเบอร์สิบเจ็ดนะครับจะออกแดงๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ เบอร์สิบเจ็ดที่ออกสีแดงๆเข้มกว่าเบอร์สิบแปดนะครับ แต่ว่าความหอมก็ บ่แตกต่างกันปานใดนะครับความหอมนะครับแต่ว่าผลผลิตนะครับ ตามที่ เอฟ ซี ซื้อพันธุ์เขาจากผมไปนะครับ เป็นน่านห้าเก้าตาซิโต้นะครับไปนะครับ ผลผลิต ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ตันละ ไร่ละตันขึ้นนะครับเพราะว่าปกติพ่อแม่พี่น้องใส่เขากอคอหกต้นสูงนะครับ สี่ไร่ ได้หกสิบกระสอบที่นะครับบัดนี้มาลองใส่น่านห้าเก้าเบอร์สิบเจ็ดนะครับสี่ไร่ได้ร้อยกว่ากระสอบขึ้นนะครับ หลายผู้หลายคนนะครับส่งข่าวมานะครับนำเขามาสีนะครับ น่านห้าเก้านะครับตราซิโต้นะครับ เบอร์สิบเจ็ดนะครับโอ้เต็มอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรด้วยครับ เพื่อจะนำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องครับสำหรับมื้อนี้ก็สีเขาต่อกันนะครับสวัสดีครับ